ນ້ອງມຸກກັບນ້ອງ
พามี
น้องพามี พามีกับน้องมุก ນ້ອງດາວຄົນສວຍເນາະ ຍັງໂສດບໍ່ນ້ອງດາວ?
ຍັງໂສດ.
ເອົາ ລອງເລີຍ ລອງເລີຍ. ໂຕກໍຕ້ອງແນ່ກ່ອນ ແນ່ກ່ອນ ແน่ກ່ອນ ແน่ก่อน ເອົາ ເອົາ ໂອ້ຍ ບໍ່ແນ່. ລອງ ລອງອີກ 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 ຍັງສອງດອກ ລອງເລີຍ ລອງເລີຍ. ຊື່ແນວໃດจ๊ะ?
ຊື່ກີ້.
ຮຽນ ມ.ໃດແລ້ວ?
ຮຽນ ມ.6 ແລ້ວ.
ໂອ້ ສາວໃຫຍ່
ໂສດເດີ.
ໂສດອີກ. ໂອ້ ຕະຫຼາດນາກາຍເນາະ ເມືອງນາກາຍ ແຂວງຄຳມ່ວນ. ໂອ້ ຄຶກຄື້ນເນາະມື້ນີ້ເນາະ ຂະໜາດເລີຍ. ຄົນຫຼາຍແທ້ ຕະຫຼາດເມືອງນາກາຍ. ຕະຫຼາດເມືອງນາກາຍພີ່ນ້ອງ ຕະຫຼາດເມືອງນາກາຍເລີຍເນາະ. ດຽວເຮົາໄປລອງ ໂອ້ ມື້ນີ້ຄົນຫຼາຍຂະໜາດເລີຍ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ໂອ້ຍ ເຫັນຜູ້ສາວ ຜູ້ສາວຢູ່ໃສອີກແລ້ວ? <laughs> ນ້ອງດາວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ອັນນີ້ຄືນ້ອງດາວເດ້. ໂອ້ ກຳລັງທາຄຣີມ ຄຣີມຫຍັງລະ?
ຄຣີມໂລຊັນນ້ຳຟ້າ.
ໂລຊັນນ້ຳຟ້າ.
ແມ່ນ.
ທາເປັນປະຈຳບະ? ພີ່ນ້ອງ ນ້ອງດາວ ນ້ອງດາວຄົນສວຍເນາະ. ຍັງໂສດບໍ່ນ້ອງດາວ?
ຍັງໂສດ.
ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຍັງໂສດເນາະ. ໂສດ 100% ບໍ່?
ໂດຍ.
ຮ້ອຍ <laughs> ຍັງບໍ່ມີແຟນເນາະ. ໂອ້ຍ ຍັງ. ເພິ່ນມາຂາຍເຄື່ອງຊ່ວຍເອື້ອຍອ້ນເນາະ ເອື້ອຍອ້ນນັ້ນເອງ ເອື້ອຍດາຈັນ. ອັນນີ້ກໍຄືຕະຫຼາດນາກາຍເລີຍພີ່ນ້ອງ ເຮົາມາແຕ່ນັ້ນເນາະ ຢູ່ກາງຕະຫຼາດເລີຍ ເຄື່ອງນຸ່ງ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ນາກາຍ. ມື້ນີ້ຈະເປັນມື້ເພິ່ນແຂ່ງເຮືອພີ່ນ້ອງ ມື້ສຸดທ້າຍເນາະ ມີສອງມື້ພີ່ນ້ອງ ມື້ຊິງຊະນະເລີດກັບມື້ນີ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າຊ່ວງນີ້ຈະເປັນຊ່ວງເຊົ້າທີ່ວ່າບ່າວສຸກອอกມາເລາະກ່ອນເນາະ. ໂອ້ ແຕ່ວ່າມັນຄຶກຄື້ນແຕ່ວ່າ มันคึกคืนแต่ว่าช่วงเช้านี่ คนหลายเลยเนาะ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ได้ป่ะ ไกลแต่ไกลซะเนาะไกลซะหน่อย เพราะว่าช่วงนี้คนบ่หลาย
ไปหัวเสียบเสียบไปหัว เริ่ม กายขึ้นที่สามขึ้นมาแล้วขึ้นเจอกันด้วย
โอเค
รอบนี้มีผล
เออ
ถ้าไทย
เดี๋ยวพี่น้อง
ชนะ
เดี๋ยวไปซอก
ถ้าไทยชนะจะมีผลถ้าไทยเสียจะได้พายอีก3
บอนไว้รถกัน
รอบเมื่อยแท้ๆเลยเมื่อยแท้ๆเลยผู้ชนะมาจือโลหะรอบต่อไปกำลังเรียกกำลังสับ ตับตับตับให้มาแล้
เดี๋ยวซอกบอนจอดรถกับเนี้ย
ว ไอ้สีเหลืองสีเหลืองนี่เจ้าหูเป็นไผ่สีเหลืองนี่แม่เจ้าแม่หงทองเจ้าแม่หงทองเจ้าแม่หงทองจากวัดโพธิ์แสงเมืองดึงแล้วอัดกับไปวัดอัดกับเจ้าของเรื่องเจ้าของเรื่องก็ออกซ่อบอกอุทยานนะครับ คณะการอำเภอสองเริ่มอัดเริ่มดีเสื้อสีขาวๆนี่ว่าใจแน่ซะเหลือเกินเพราะนั้นแน่ซะเหลือเกินอัดที่
อ่ะพี่น้อง ตอนนี้บอสุกก็มาฮอดแล้วเนาะ
อัดที่มันนี่ว่าอะไรจะไม่หงทองหงทองเริ่มดีแรงแซง
มาฮอดแล้ว บุญช่วงเฮือนากายพี่น้อง
มาเลย
เดี๋ยวไปรอบกัน
เอาไว้เอาสีพายมาไปใส่บ่หูทันสีทันแต่มันแต่เสื้อสีเหลืองเริ่มเจอกันเลยหกทองออนพันเจ็ดกับอาปุยเริ่มเกาะเริ่มเกาะเริ่มสะบัดสะบัดปุ๊บหัวปุ๊บเริ่มหนีขึ้นมาปาซิวปาโนปาเตะเริ่มเข้าเริ่มเอาเริ่มตามเริ่มเกาะเริ่มกับปุยเริ่มยังสะบัดเตอร์ยังสะบัดกันเจ้าแม่หกทองออนพันเจ็ดดีเจ้าแม่หกทองดีเจ้าแม่หกทอง ดีเจ้าแม่หกทองดีเจ้าแม่หกทองดีไหลเข้าเส้นไส้ เอาสุดบ่ทันสุดบ่ทันว่าซั่นสุดบ่ทัน สุดบ่ทันสุดยอดขอเสียงตบมือให้เฮือทั้งสองลำนะ สุดยอดสุดยอดเฮือสองลำสุดยอด ยังมีลำเก็บตัวบ่เป็นยัง สุดยอดสุดยอด
คนหลายอีหลีเนาะสองสาวเนาะ
ถือว่าเที่ยวที่5ผลการตัดสินออกมาอย่างเป็นทางการเจ้าบรรยายโอ้ยใจหายใจหายน้ำกองเสียกองเสียงานกวงครับระวังโทรศัพท์เปียกระวัง เสื้อเปียกเด้อ ระวังเฮือ เฮือ ลำดับที่ 1 นางเอ๋ย นางกวงคำ บ้านนากาย บ้านนากาย ส่งเข้าประกวดโดยทางท่านไหมคำ บริษัทก่อสร้างผู้เดียว แต่ สส ดำโซ่ มาแต่เมืองคำเกิด เมืองคำเกิด เอาไว้ ทั้งสองลำ หัวเฮือ ยังสะบัด ยังสะบัดกัน ต้องกอง บอกมาเลย ระหว่างสองเมือง สองเมือง สองบ้าน ไว้คนละดง ไว้คนละบ้าน เริ่มอัด เริ่มจี้ จี้ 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 โผล่หัวขึ้นมาแล้ว โผล่หัวขึ้นมาแล้ว ว่าไง ว่าจะใจน้ำกวงคำ เริ่มกวงคำ เริ่มจี้ กวงคำตี สส จี้ กวงคำ กับโชคดี กวงคำ กับโชคดี ไหล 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 เข้าเส้นชัย โอ้ สุดยอด ขอสຽງຕົບມືໃຫ້ເຮືອທັງສອງລຳເດີ ສຸດຍອດ.
พี่น้อง บรรยากาศคนหลายแท้ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ก็ ใกล้ๆ ฮอด 10 โมงแล้วเนาะ คนหลายเหมือนกันเลย
I really meant it. I wonder how you would reply.
ใหญ่อีหลีพี่น้อง บ่อนเพิ่นขายของเนาะ กว้างๆ สบายดี สบายดี
สบายดี
โอ้ สาวน้อยเนาะ อยู่บ้านใดบ่สาวน้อย
บ้านนากายใต้
นากายใต้ นากายใต้แม่นอยู่ทางนี้หวะ มันมีนากายใต้ นากายเหนือเนาะ อ่ะ ชื่อแนวใดล่ะจ๊ะ น้อง
ชื่อมุก
น้องมุกกับน้อง
พามี
น้องพามี พามีกับน้องมุก มื้อนี้มากับไผ
มากับพ่อแม่
พ่อแม่ แม่นอยู่ด้านหลังนี่บ่ มากับครอบครัวเนาะ สบายดี สบายดี ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້ ມາຫຼາຍຄົນເລີຍເນາະ. ເມື່ອວານນີ້ໄດ້ມາບໍ່?
ມາ.
ນ້ອງມຸກ ເປັນແນວໃດເຮືອບ້ານເຮົາ? ຮູ້ຢູ່ບໍ່ ໄດ້ບໍ່ໄດ້? <laughs> ແຕ່ມາອັນນັ້ນເນາະ ມາເບິ່ງເຮືອເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ. ມ່ວນບໍ່?
ມ່ວນ.
ປີກາຍກໍໄດ້ມາ ປີກໍໄດ້ມາ. ຮຽນຢູ່ຫ້ອງໃດແລ້ວ ນ້ອງມຸກກັບນ້ອງພາ?
ປ.4.
ປ.4 ເນາະ. ນ້ອງມຸກເດ?
ປ.5.
ປ.4 ກັບ ປ.5 ແມ່ນສອງອ້າຍນ້ອງບໍ່?
ອ້າຍນ້ອງ.
ອ້າຍນ້ອງກັນເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້ ຄັກຂະໜາດເລີຍເນາະ. ຄັກເນາະ. ເປັນແນວໃດ ໄປເລາະແນວໃດແດ່? ຂີ່ສະໄລເດີບໍ່ແມ່ນເນາະ? ຂີ່ ຍັງຂີ່ຢູ່ຫວາ? ຂີ່ເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້ ຕາແພງເນາະ ນ້ອງມຸກກັບນ້ອງພາມີ ຕາແພງຂະໜາດເລີຍ. ດຽວເຮົາຊອກເງິນໃຫ້ນ້ອງຊື້ນ້ຳເນາະ. ປຶບ ນ້ອງມຸກກັບນ້ອງພາມີ. ໂອ້ ເບິ່ງກ່ອນເດີ ຄືວ່າມີຢູ່ເດ້ເງິນນ້ອຍນີ້. ໂອ້ ໃບເກົ່າ ສົງໄສໄດ້ເອົາໃບໃຫຍ່ເລີຍເນາະ. ອ້າວ ຄົນລະ 10,000 ເດີ ແບ່ງກັນ.
ຂອບໃຈ ໃຈ.
ໂດຍ ໂດຍ ເອີຍເນາະ ນັ້ນກໍຄືພໍ່ແມ່ເພິ່ນເນາະ ມານຳຄອບຄົວ. ໂອ້ ໄປເລີຍເນາະ ໄດ້ເງິນນີ້ໄປ. ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດຢູ່ ອັນນີ້ຈະເປັນບ່ອນຈຸດປ່ອຍເຮືອ ກະຈະແມ່ນທາງພຸ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ຊ່ວງນີ້ບ່າວສຸກມາ ອອກມາທางນອກນີ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຄົນຫຼາຍແຮງເນາະ. ດຽວບ່າວສຸກພາໄປເບິ່ງບັນຍາກາດອີກ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ກໍຄືບັນຍາກາດຊ່ວງພັກທ່ຽງນັ້ນເອງເນາະ ຊ່ວງເຮືອ. ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາມາເບິ່ງບັນຍາກາດຊ່ວງແລງໆເນາະ. ອໍ ແຂ່ງກັນສາມລຳເລີຍ. ໂອ້ ເປັນຄືນຂະໜາດເລີຍ. ເບິ່ງກອງເຊຍນີ້ ລົງໄປໃນນ້ຳເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຈ້າເອ ເຮືອທີມໃດຈ້າ? ໂອ້ ລົງນ້ຳເລີຍເນາະ. ໂອ້ ຄັກຂະໜາດເລີຍ.
ເມື່ອກີ້ນີ້ເຮືອລຳໃດລະ? ເຮົາເຊຍເຮືອລຳໃດ?
ນາກາຍ.
ນາກາຍເລີຍເນາະ. ໂອ້ ເປັນແນວໃດ ເປັນແນວໃດ ໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ເຊຍເຮືອ ເຈົ້າແມ່ກວງທອງ.
ໂດຍ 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 ກອງເຊຍຜິດຫວັງວະ ກອງເຊຍຜິດຫວັງແຮງ. ໂອ້ ນີ້ກໍເປັນບ້ານນາກາຍນີ້ ບັນຍາກາດ ຈ້າເອ ໂອ້ ຜູ້ສາວຢູ່ບ້ານໃດຜູ້ສາວ?
ບ້ານໂພນ ບ້ານໂພນສະຫວັນ ເມືອງຍົມມະລາດ.
ເອີ ຢູ່ເມືອງຍົມມະລາດ. ອໍ ມາຂາຍເຄື່ອງບໍ່?
ໂດຍ.
ຊື່ແນວໃດຈ໊ະ?
ຊື່ກີ້.
ຮຽນ ມ.ໃດແລ້ວ?
ຮຽນ ມ.6 ແລ້ວ.
ໂອ້ ສາວໃຫຍ່.
ໂສດເດີ.
ໂສດອີກ. ໂອ້ ໂດຍ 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 ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ມີກະທິງແດງບໍ່?
ຮະ?
ມີກະທິງແດງບໍ່?
ກະທິງ ກະທິງສີແດງ.
ເອີ ໂດຍ ໂດຍ ແຕ່ສະຕິງເນາະ. ໂອ້ ມີແຕ່ສະຕິງເນາະ. ໂອເຄ ໄດ້ແລ້ວ ຂອบໃຈຫຼາຍ. ດຽວໄປເບົາກ່ອນ. ໂອ້ຍ ສາວກີ້ເນາະ ຍັງໂສດເນາະ. ໂອ້ ສວຍໆ ເນາະ ສາວຍົມມະລາດເນາະ. ຕອນນີ້ກໍເປັນບັນຍາກາດໃນຊ່ວງແລງພີ່ນ້ອງ. ປ້າ ບ່າວສຸກກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນວ່າຄົນຫຼາຍປານນີ້ຈັກເທື່ອ. ຄືວ່າຢູ່ບ້ານບ່າວສຸກຊິບໍ່ຫຼາຍປານນີ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ທັງຮ້ານ ທັງລົດ ທັງຄົນນີ້ ບໍ່ຮູ້ວ່າມາແຕ່ໃສ ຫຼາຍຂະໜາດເລີຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາມາເລາະ ບໍ່ເຄີຍເຫັນພີ່ນ້ອງວ່າຄົນຫຼາຍປານນີ້ຈັກເທື່ອເນາະ. ອາຈານ ອາຈານ ເຂົ້າມາໃນພີ້ເລີຍ ເຂົ້າມາໃນພີ້ເລີຍເດີ. ປ້າ คนหลาย
ໄປທາງໃດ? ໄປລໍທາງໃດ?
ເອົ້າ
ເຫັນແລ້ວ.
ຈື່ຢູ່ເນາະ ຈື່ອ້າຍສຸກຢູ່ເນາະ. ມື້ນັ້ນເຫັນຕົວເອງຢູ່ເນາະ ມື້ນັ້ນເนาะ. ເປັນແນວໃດ? ກວ່າຊິໄດ້ເห็ນບໍ່ແມ່ນງ່າຍເນາະ ຫຼາຍມື້ເນາະ. ເກືອບເປັນທິດ. ໂອເຄ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ໂອ້ ບັນຍາກາດຊ່ວງແລງເນາະ.
ໄປພົບກັບແຟນເກົ່າ ເຈົ້າແມ່ນາທີທອງ.
ແຟນເກົ່າເພິ່ນຮັກສາແຊບຢູ່ບໍ່? ເພິ່ນຮັກສາແຊບຢູ່ບໍ່? ອັນນີ້
ຕ້ອງຖາມອັນນັ້ນມອນໃສກ່ອນເດີ. ນາຍມອນໃສຊິແບ່ງໄປທາງພຸ້ນບໍ່?
ບໍ່ຍອມໄດ້ເພິ່ນວ່າ. ໂອ້ ວ່າແລ້ວນີ້ບໍ່ຍອມ.
ເພິ່ນວ່າເຮັດຈັ່ງໃດເລີ ເຮັດຄັກແນ່ໄດ໋
ເພິ່ນວ່າ ອັນນັ້ນຕ້ອງຮ້ອຍ
ມາສຽງຂອງເຮົານີ້ດັງໄປທົ່ວໂລກພຸ້ນ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ກະຈາຍໄປທົ່ວໃນງານນີ້. ເຈົ້າ ປີນີ້ມັນກິດຈະກຳ ປີໜ້າເຮົາຊິປັບປຸງໃໝ່ເນາະ. ປີນີ້ຕ້ອງເປັນພະເພິ່ນແນ່ ປີນີ້ບໍ່ຕ້ອງ
ໄດ້ໄໝ? ໄດ້
ແລ້ວອາຈານສັດປູເປົ່າບໍ່? ສາມດອກເທົ່າໃດພີ່? ສາມດອກ 10,000.
ໄດ້ແມ່ ບໍ່ມີປະລະ.
ສາມດອກ 10,000 ເບິ່ງ ອ້າວ ດຽວ ຕ້ອງລອງມາກ່ອນ. ໄດ້ມາຫຍັງນີ້ພີ່? ໄດ້ເບຍຫວາ? ເອົາເບຍມາ. ເອົາແມ່ສາວຈັນ. ຊິຈ່າຍເນາະ. ໂອ້ຍ ໄປໃສລະ? ສາວຈັນລອງເບິ່ງ ເອົາແມ່ນໆເດີ ແມ່ນຢູ່ແລ້ວເນາະ ສາວຈັນແມ່ນຢູ່ແລ້ວ.
ເອົາ ລອງເລີຍ ລອງເລີຍ. ໂຕກໍຕ້ອງແນ່ກ່ອນ ແນ່ກ່ອນ ແນ່ກ່ອນ ແນ່ກ່ອນ. ເອົາ ເອົາ ໂອ້ຍ ບໍ່ແນ່. ສາວຈ້ອຍເດ້ ເອົາ ສາວຈ້ອຍເດ້. ບໍ່ເຄີຍ ຈັບໃຫ້ບ່າວສຸກ.
ໄອ້ສຸກອີກແລ້ວ. ນີ້ ເໝັນ. ຄືໝານແທ້. ອຸ້ຍ ມາເບິ່ງ
ໄປ ໄປລອງ ໄປລອງບໍ່ ລອງບໍ່ ລອງບໍ່? ລອງ ລອງອີກ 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 ຍັງສອງດອກ ລອງເລີຍ ລອງເລີຍ. ໂອ້ ຕາຍແລ້ວ.
ເອົາອີກສອງບາດ ເອົາອີກບາດໜຶ່ງເລີຍຈ້າ.
ອ່ະ ພີ່ ດອກຜູ້ສາວສັ້ນເມື່ອກີ້ນີ້. ເອົ້າ ໄປ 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 ໂອ້.